ต่อจากตอนที่แล้วครับทีมพวกลูฟี่โซโลนะครับก็ได้ต่อสู้กับ S Bear กับ X Hawk นะครับต่อเนื่องนะครับแล้วก็โซโลได้บอกว่าจุดอ่อนจริงๆของเผ่าพวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ ทีมของนามินะครับก็ได้ต่อสู้เข้ากับเซราฟีมของจินเบนั่นเองครับนี่ครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจินเบนี่ได้เปรียบมากๆเลยนะครับเซราฟีมตัวนี้นะฮะ ก็ทำให้ซันจิครับได้เข้ามาช่วยครับผมนี่ครับซันจิเข้ามาช่วยทีมนามินะครับเพราะว่านามิกำลังตกอยู่อันตรายนั่นเองครับซันจิเขาก็เลยมาช่วยนั่นเองครับ เซนโทมารุนะครับกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์บัตเตอร์คอเหมือนที่เกาะโอฮาร่านะครับจึงได้บอกให้ ชาวเมืองบนเกาะของดร.เบก้าพังรีบหนีออกจากเกาะนะครับผมเพราะว่าเขากลัวว่าจะมีคำสั่งบัตเตอร์คอเข้ามานั่นเองครับทีมแฟรงกี้ครับได้ต่อสู้กับเอสเน็กนะครับนี่ครับนี่หรือว่าตัวที่เหมือนคล้ายๆกับโบอาแฮนค็อกนะครับเอสเน็กนะครับแล้วก็ท่าทางเหมือนว่าพวกแฟรงกี้จะได้เปรียบนะครับแต่ด้วยเสน่ห์ของเอสเน็กนะครับก็ทำให้พวกกลุ่มของแฟรงกี้เนี่ยกลายเป็นหินหมดเลยครับผม ตัดภาพมาที่ห้องแลบเก่านะครับที่เป็นจุดขังพวก CP สายลับต่างๆนะครับโดนจับมาไว้นี่รวมทั้งดร.เบก้าพังด้วยนะครับผมเราจะได้เห็นว่าซากะเนี่ยได้เดินทางมาที่นี่นะฮะ และซากะ ก็โดนลอบทำร้ายนะครับโดนยิงนะครับผม อ้าวแล้วก็จบตอนลงไปนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหกำลังจะเปิดเผยแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ